สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแมปที่มีชื่อว่า Rainbow friends Chapter 2 เพื่อหรือแปลเป็นไทยเพื่อนสายรุ้ง คล้ายๆไอ้นี่เลย คือล้างบาปเลยภาค1ขี้เกียจเล่นเล่นภาค2เลย เป็นแมปหาของเอาชีวิตรอดตามนั้น เซิร์ฟนี้มีแต่คน AFK เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายเซิร์ฟ เอ้ยไม่ต้องย้ายก็ได้ไม่ต้องย้ายก็ได้เล่นกันแค่นี้แหละ นี่กล่องมันเอาไว้แอบนะครับทุกคน โหลดโหลดเร็วโหลด ข้ามไป เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเหลือกันอยู่ 5-6 คนอ่ะ ผมไม่ข้าม เฮ้ยลุง งัดแงบแบบนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีระวังติดคุกนะเว้ย ไหนอย่าผมช่วย ปวดข้ามขี้เกียจดู ไปกันเถอะหาของ ชิ้นแรกเพื่อนก็เจอเพื่อนมาเร็วจัง เฮ้ย เอาไปไว้ที่ไหนเพื่อน ตอบหน่อยเอาไปไว้ไหน เดี๋ยวผมกลับไปที่จุดเริ่มต้นกัน ใส่ ได้มา20 บาทเฮ้ยแอบเพื่อนแอบเพื่อนแอบ ผมพยายามจะไม่ซื้อเกิด เพื่อน มีคนถูกจับกินไปแล้ว แอบ <laughs> ตายเหลือกันกี่คนเนี่ยตอนนี้ แมวเราเหลือคนเดียวนะไม่หนุกนะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวเขียว เฮ้ย Rainbow friends อยู่ใครอะ4 อันอะ เฮ้ยเหลือ2อยู่กับใครอะ เพื่อนมา ไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเก็บมีคนมีเพื่อนเก็บไปแล้ว เฮ้ยตัวนี้มันขึ้นได้ไหม ชึบ นี่ ขึ้นแล้วคงไม่ตายนะ สวยจังเลยที่นี่ โอ้ ดูนั่นสิ ลาสอาเธอร์ เอ้า อ๋อ เก็บครบแล้ว เยี่ยมเลยเพื่อน เหลือ6คน เนี่ย ขอข้ามดีกว่า ขี้เกียจฟัง ไป รอบนี้หาถัง ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย เนียนไหมเนียนไหม เนียนอยู่เนียนอยู่ เขาเริ่มจากไหน เพื่อน ไม่ เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่ใช่เวลามาแอบเว้ย เดี๋ยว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  ถ้าคลิปนี้ผมตายก็คือตายนะ ไม่มี Robux อยู่ไหนอีกหนึ่งอะเพื่อน ใช้สูตรโกง ผมรอคนนึงใส่แล้วผมจะใส่ตาม เอออยู่นั้นไหมเพื่อน ถามจริง ชาตินี้เจอเมื่อไหร่ โอ้ยนู่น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  โอ้ ตัวเขียว โอ้ โอเคไว้ละ ตอนนี้เหลือ4คนเหรอ เฮ้ยเหลือ4คนเอง ไม่ข้ามเลย เฮ้ย เฮ้ย ลุงเป็นไรไหม ตายไปเลยก็ได้ก็ดีนะ โหวต ให้เก็บลูกกลมๆ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยววิ่งไปก็เจอเลย ลางสังหรณ์ไม่ดี ดีมาก ดีมาก กิ้งมานี่ เร็ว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  โดนซุปเปอร์เหลี่ยมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โยนเพื่อนหนึ่งลูกโยนเพื่อนหนึ่งลูก เพื่อนนี้นี่ มันจับใครเปล่าไปป่ะนะ มันจับเลย เพื่อน ไม่เลยสูญเสียเพื่อนไปอีกหนึ่งคน เฮ้ยยองขึ้นไป เฮ้ย มันตกโลกอ่ะ ก้า เอา เฮ้ยเพื่อน แบบดีจัดบอลบัก โอเคเหมือนจะไม่ได้เดี๋ยวผมไปเล่นตาต่อไปเลย ข้ามดิ ไปดูแล้ว เพื่อนข้ามหน่อย เพื่อนข้ามจะข้ามให้ เทมนี้ได้ง่ายนะเทมนี้ได้ง่ายคนเยอะ หาง่าย เพื่อนเพื่อนเอาไปเลยเอาไปเลย ขอไปไว้ที่ฐานก่อน รอบนี้ถ้าผมตายก็คือตายนะ เอา เรียบเลย แอบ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  เพราะสัตว์ประหลาดเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ นั่งเล่นดีกว่า เอา สำรวจ เฮ้ยสนุกจังเลย ไปละ เฮ้ยเล่นอีกรอบหนึ่ง อีก3ชิ้นอีก3ชิ้นเพื่อนหาต่อไป ขอเล่น สบายโตแล้ว โอเค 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 ถอย ถอย อย่าโดน อย่าโดน เพื่อนเร็ว ก่อนจะกลับมา เอ้ย โอ้โหเหลือ5คนเจริญพร เพราะด่านนี้ ไม่ยากแต่ก็ยาก เฮ้ย ไม่แน่ไม่แน่เอ้ย โดนจับไหม ไม่โดน <laughs> เก็บตอนบูไม่เห็น <laughs> ตามไม่ทันสิ ตบข้างหน้าไปเจอนกอีก โอ้ ไอเขียว แอลวันแอลก่อน โอ้เกือบ ไม่ทัน เอ้าใครโอ้ยเพื่อนน้อยลงไปเรื่อยๆ เฮ้ยแต่ก็ยังเยอะอยู่นะ ไอ้เขียวเลิกลำ เพื่อนครบยัง เพื่อนขาดอีกนึง มีไหม ไม่มีอีก เฮ้ยเดี๋ยว แอบตู้แอบตู้เนียนแน่ ยังไงจับไปได้ ฝันไป เข้ามาเข้ามา นี่อย่าสาธิตวิธีการรอดเลย เฮ้ย ไม่ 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 เพื่อนอย่า โอ้ ใครขอมา ไป เดี๋ยวเข้า ข้ามแล้ว กลัวไอ้เขียวมันเดินออกมา อุ้ยอุ้ยเกือบนะนะ เร็ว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 เดินไปเดินไป เฮ้ย มันคงเดินลงมาไม่ได้ใช่ไหม เพื่อน ไปเพื่อน เหลืออีก3ลูก โอ้ย แอบกันแอบกัน เฮ้อไปแล้วบ๊ายบาย ชนะแล้วเว้ย โหวตข้ามดิรออะไร มันเหลือเยอะกว่านี้นะ หานมผง ใช่ซองน้ำตาลนี่หว่า เร็วนี้เร็ว ฮะ เสียงมันไม่คุ้นอะตัวอะไรอะ เจออะไรมั่ง เฮ้ยตัวใหม่ อยู่นิ่งใช่ไหมตัวเนี้ย หัวมันเหมือนตัวยูจัดอะ <coughs> เดินได้เดินได้เดินได้ละ น้ำตาลอยู่ไหนน่ะ เฮ้ย หยุดหยุดหยุด stop นิ่งไว้นิ่งไว้ เมื่อกี้มันเตรียมแยกฟันเตรียมจะกินแล้วนะ เฮ้ยตัวเขียวมันอยู่นี่นี่หว่า เฮ้ย ตัวเขียวจะลงมานะ มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยไอตัวนั้นมา กระตุกกระติกไม่ได้นะ เร็ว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  ไอ้บูมาบูมา ทั้งบูทั้ง yellow เลย เฮ้ยอยู่นู่น เขียวมันอยู่ไหน ฮะมีคนหยิบแล้ว ใช่มีคนหยิบแล้ว รอ นึกก็ว่า ใส่เลยเพื่อน จะกลัว สวย ไอ้นี้ผมอยากดูอะ เออไม่ดูละคนหนึ่งเขาอยากฆ่ามัน เฮ้ยเดินต่อไป ใกล้จบแล้วใช่ไหม บอกมาทีว่าใกล้จบแล้ว อู้รถไฟ ผมขออันกลาง อนุญาตมา อย่าควบคุมมั่วซั่วแล้วกันขอร้องอย่าแค่นี้ ไป ไปเลย เฮ้ย โอ้ เธอมีอะไรนะแกเอ็นภายในปลอดภัยไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล วนเหรอดู เธอรางรถไฟตกผมจะทำไงคุณชดใช้ค่าเสียหายไหวเหรอ ดูเธอผมชีวิตผมมีค่ากว่าชีวิตคุณอีกนะเจ้าเลส อุ้ยมีเวทีด้วย โคตรตึงอ่ะ เขาจะแสดงโชว์ให้เราดูเหรอ น่าใช่ เฮ้ย ไม่ไปเอาแกเฮ้ยเพลง ไม่อยากฟัง ไปเร็วดิ อย่ากวนตีนนะคุณ เมื่อกี้มันมีเพลงอ่ะ ไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้ ลาวาย้อนกลับ ต้องห้าม เฮ้ยโคตรเท่อะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว my gosh อุ้ยโคตรสวยอะเธอมองในแง่ดีอะ ทะเล แนะนำนะไม่ต้องทดลอง เปิดสวนสนุกเลยสนุกดี เฮ้ยเร็ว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  เร็วเออ ดีมาก เฮ้อเฮ้อเฮ้ออุ้ยท้องให้หยิบไปสักเม็ดดิ เฮ้ยลืมไม่ได้ดู โอ้โห ไปเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวลงถังขยะลงถังขยะลงถังขยะ ไม่ เฮ้ย รอมาแล้วรอมาแล้ว ทำไมต้องเดินมาทางเนี้ยอย่าบอกนะว่า มันจะมีตัวอะไรตามมา เฮ้ย ยังจะตามไปจิ้งจกจิ้งจกน้ำ เพื่อนอันนั้นคือไม่กลัวตายเลยใช่ไหมนะ อู้ เจ๋งไง อยากวิ่งเป็นไมเคิลแจ็คสันนะ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว มาเร็วเพื่อนมาเร็ว ไปแล้วบ๊ายบาย ลาก่อน น้องอยู่ในฉากดิ โอ้ มาแล้วเปิดเพลงได้แล้ว โอ้โหเพลงยังมาแต่ช่างมัน จบแล้ว คืออะไรอะบูอยู่ที่ไหน เราจะสาย อ่ะปิดคลิป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายโอ้โหก่อนจะเล่นผ่าน